สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุ๊งวัดสุขสุขุนหลานกับอาเพิ่นเห็ดอย่างน้อนี่เนาะผมมีแนวเห็ดได้ดีเนาะโดยสบายดีป้าดุงก็เด๋อสบายดีก่อนเลยท่างเินบได้อำนุนบดีก็ส้ำไดีก็โดยสาวขอนส่องน้องมิวรี่นางน้องนางขาโอเคนางขาเลิกเลิกหนึ่งสองสาม อ่ะกับหลานเพิ่นมีเนวเห็ดเออเจอกันยามเล็กเด็กเต้พ่อแม่ที่นอกเนาะมันนี่กะได้สมาชิกใหมนหนึ่งคนเหมือนนี้เอ้ยทางพ่อน้องบิวบระยูเนาะกับพ่อตู่กับปรยูอ่าเงินก็ได้มานอนเป็นเพื่อนหรือเป็นมูเนาะโอเคอันแรกเนาะ ไปแล้ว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 เอาบรหันต์ช่ากางใสื้รถบังคับยังคักเนาะอภินิมานไปนี่สาวพรเหมือนกับหัวซี่ยงยึงในเนาะทาละมันยิงยึงพห่วยเท่าเอ้เลยไม่จะเป็นไรมันงลูกหล่ะฉันไปเองไหไปมั้ไปได้เลยนี่เชื่อพอเตียงนี่แล้วน้องวิวไม่จะเป็นครูปมันลูกล่ะอย่าเพิ่งครูปมันเลย เ่นอสนนุ่มเลยนี่เอาเอานี้เอาเงินมานอนเป็นเพื่อนน้องบิวบิวให้บิวอันแหงเงินนอนใช่ไหมเงินนอนใช่ดอเงินอนใช่นอนมตู้ว่าคือนอนน้ำนองบิวนะไหนนอนใครลองดูลองดูไปไปอนไปไป ม่ไม่เชนเหบงตะนหขี่มาหาี่าหาขีแน่องบขี่แม่ก็ขี่ละอะไรบอกด้ไ้เลยฮะมาได้บได้ขี่น่อาาแม่ชิดงอได้ขี่พเยอะไปไเลนึ่งสองสามกรุบกรุบมาหาแม่ด้หนึ่งสองสามอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาหอยยังอุ้ยอุ้ยมาพุ่นนีมาเลยมาุ่นนี โอ้ยโอ้ยแย่มาเหยียบก้นอุ้ยแส่เป็นแท็นี่อุ้ยเกือบเกือบต้อกลัวแตกใช่พอน้องมิวไปใช่ม็กไหมนี่ว้ายวเฮ้ยปาเงินไปน้ำพอน้องมิวไปน้องมิวว้าวนี่ไปได้บ่หูอใ่กไปว่าใช่เกือบแล้วด้วยใช่เกือบขี้มาด้วยค่ะใช่เกือบขี้มาด้วยน้าหนุ่มเพล่์นิ่งสามแท็กอยู่ข้างในเอาไปเลยมา วุเดยเมื่อเอาหน้าบีเนาะโดยโอเคแล้วเอามาเลยเหยียบกันได้โอ้โหโอ้ี่ได้เงิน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 แบบนีที่นอนเพ่นที่นอนเอาค้้เพ่ชื่อให้แขกชื่อให้ เว้นวอ่อาเงินซื้อให้บ่ซื้อจะพันซื้อพันซื้อพัน,พนว้าวซื้อมาให้ยเมย์ละไรนึกว่าเมย์ซื้อมา,มา,า,น,ามอมนอนเต้นเล้งดึงออกกําลังกายนี่รถต้องมีอยู่ได้ซื้อม้าทะเลนะรถรถคันนั้นได้เพื่อชื่อมาไม่อ้วนไม่อ้วนจักพันหรอที่พันที่พัน,พนมาเหนได้เพื่อชื้อหายมาที่พันเพื่อชื้อให้ ไพ่ชื่อไหไพชื่อไห่ไ่ื้อไห้นะเมลองวิวองมิวอ๋อชื่อไรสิบพันสิบพันอันนี้เรียกไชื่อไห้อันนี้นะอันนี้บอบเบบนี่ปอบอิดนี่ปอบอิดนีเมนว่าปอบอิดไพนี่คือุ่งโปงอยู่ตู้เขีนชื่อไห้เอตู้เขียนชื่อไหเาว่าไม่ว่าจรจตู้เ็นมันตู้เยียนชื่อไหโอ้โหตู้เย็นใช ดตัวไซ้ายเขียเขียวแล้วโบมีบอกเขียวเราเห็นบ่มาูกบเมื่อคะเขียวอีหลาเลยค่ะอ่่เห็นกว่านี่ผมเลยพีให้ผม่ะเม่เขียวได้แฝให้ตาเลยใช่ตาปากเลค่ะมือังแก้ม หนาา้าผากผมคอหูหูโมเมนหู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 ก็บไปโดยแขนด้มือด้ท่องด้ใส่ท้อง,าองขาเล,ย,เาเลย,ายหัวเขา่าเลยใส้หัวเข่าอ่อแข็งเลยค่ะโอตีนเลยค่ะตีนเลย โอเคโอ้เก่งเกโอ้เม็กซิโกเอะมเม็กซิโกเลยฮเดโอ้เม็กซิโกยูนิบอนี่เอว่าแล้วะนี่บอว์นี่นน้องบิวมีสองตัวสองคนโอ้โหพ่อให้เพื่ือให้เสือน โบนะว่าเลยแม่แจ็คเนาะห้ชื่อไห้นะเมนบอกว่าพิงซื่อไห้หึพิงว่าชื่อไห้ด่าบางท่เอาเงินกินหมาไคนห้องหมาังดนะหมาไงนี่นะหมานีนมานมดบ่มาโน้ดมานมดมาคุดมาคุดหมานี่หน่อยได้ใช่ไหมยังไหน่อยนะเบิ้งด้วย่ะ Mia mãi nói anh tay anh, mãi, mãi anh mầm đuốc, mãi anh tay anh. Vi phi vi. A bung bay. đi two à, non triệu yên ti pui, yi hết rồi binh hoa. Nên! Oh, ho, uhm. ho, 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 Mẹ em y nói đi. Ng ko ha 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 tiếng ha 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 บ่แม่นี่ล่ะจักไผเนาะสาวหัวยึงนี่น้องบูน้องบูเฮ็ดหยังอ่ะอ้อ้โอ้โอ้เมุนเอ้น่ด้ปอฟวแมงไม้พี่น้องเอ้ยแมงไม้โคเนาะแม่นมื้อนี้บ่มีแน่แต่เก่านัน น้ำตามกระโดนี่เนาะตามเพื่อนเพื่อนนะเวียกซิวอ่กองได้เป็นเออเวลากลัวไปได้กล่องๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าเบิ้งนี่เลยถ้าเบิ้งเด้อพันชิโดมเฮออ๋ออ๋ออ๋อนี่ดูดูดูเงาดูอ๋อเงิน Vinh vừa giải hết luôn Nè, mẹ bò giải hết, giải hết vào phòng khoam Nó đục dìm đưa vào đường dưới này bò khỏi đơ Vinh hủa đây Bò <laughs> <đây. cười> <đồng> <laughs> hết áo tờ này, bà xưa kì gì hết Mình kì này ý đi, mình Dạ, <laughs> <laughs> yeah, sẽ ăn ngân non, sẽ co Ơ, à, ăn ngân hết miền nừng ในช่องของข่ใเพ่นถามว่าะยังไหมสาวเงินเป็นแฟนกับเบาคบ่โบิคนวะโอ้ป้าอ้ยนสาวใบป้าขอถามยังสิเลยเกิดเกิดกระถาขวยจาบุพิดเนาะไว้พี่น้องเอ้โดยสาวเงินเป็นแฟนกับเบาคัมโบ้ยังสินะพี่น้องเนาะคือสาวเงินนี่เป็นน้องสาวของเอาคำเดอเนาะเป็นเอ้ยกับอะเป็นน้องกับไอ้ แมนม่อเงเดียวอาขนาดเมียเนาะอาก็ต้องหาคู่อายกนเลยเหรอบิเงินก็มาเข้านี่เป็นไผเป็นเฮาเป็นท้าชยาหราอชยนยาอย่างยาปูหยาปูยาปหยาปคำหยาคหยาปูคำหยาปูคม ยาคัมที่ไรวะยาคัมปูอะไรกับปูยังปูคัมปูคัมเอออายังเงินเอายังเอายังเงินเอาเงินเนี่ยเอายังบบบนี้เอาคโอเคเอายังบบบนี้พอนอนยูดีเสียงก็ออดีอดีนอนยูดีเลยแพงเมื่อนอนยูดีแพงเอาบอเอาลองมาพี่ว่ามื่ออื่นเอาบ่ ตสาบดีบอกงามเสียต่อวรดีขอเพลินไปเนื้อจะคิดเป็นได้ไรได้เนะาะไปได้มานอนน้ำเพลินป้าป้ากลางว่าคือไปไงเพลินเนาะบด้โทรถามเพลินเลยเพี่อนเนาะนี่ไนนะ เพราะยันหน่ะจะเป็นป่ากลางเพราะว่ามีเพิ่มนะเพราะว่าทั้งเพื่อนแล้วนะเพราะว่ามีสร้างมีอย่างอีกกลางเว้นกลางยังใช่ไหมนะสร้างมาเห็ดเพื่อนเนาะเห็ดเพืนครัวเนาะเนี่ยเงียบเงียบเงียบเงียโดยค่ะคือเราเอาแผ่นใหญ่เด้แต่ว่าเราเอาแผ่นใหญ่อยู่ซี่แต่ว่ามันแบบเพื่อนไปแผ่นเดียบด้วยเกี่ยงด้วยบพราะเรามีไรมีอย่างใช่นะ อาบจารย์กันเกี้ยงเลยแต่เราเป็นแพทน้อยแมนบอกราวจำพิษบะเขาเพื่อเราตะนเระ้แม่นแพทแ่ไปซี่แต่สีขาวเกี้ยงเลยโบราณมีลายแบบนี้แบบขึ้นเงินในได้เงินแมนหมอนซันเลยองบูยกมือแพชื่อบูเมียันะเียซบุกินเดนเียกับบกิน Bokin kín, yaka kín what brought me? A mong do hipadung lam kuyang. A thoạt mong do thoạt mong à thọt nè gặp yêu thọt O biany, siu vân. A nè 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 ม่พี่เดี๋ยพับพับก,กูมมากคอนะคอพับพับพับลโกเยังก็เ <Go. S 1> พลยังก็ที่ตัวเปิดกินนี่ฮึเสียงบ่ง,บงมาอยู่เรือเลอกไม่ยิ่เสียงเพลงคักบบานี้เนาะเวลาสิบโมงกลางจุ๊จุ๊จ้าจุ๊ว่าย่าย่าย่า บอกังควมดืเมียงสิมาครบม่ะม่กินไมม่ชกินไม่เือนะเร่องบังชเปิดห้องนี่ไหเปิดห้องแหงเงินนอนนี่มบังเงียบไปงาแหงเงินนอนเลยโดยเชนน่โดย่ชิว่าเออโาเป็นองน้ชชางหน่อยนะช่างชราางาอ เนี่ยตานุมบิวน่ะเห็นไหจัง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 เอ้ยอ่ะอ่ะอนเพลงนึงฟอนเพลงนึ่เอาให้ขาแวบแวบแวบห้ปลาดุกมึงในขานะเฮ้ยนึเสียงดอกกิ้งกุนังกริ๊กกๆ อ่าไม่เสร็จไจะถ่านเลยเออเสียงดอกเสยงังวี๊กวีกวกวินนุกถ้าเปิดเพลงนี่เพลงยังไม่เบดได้หลนมันเสียงบม่วิ๊กวี๊กวีกวีกจังวี๊กรงไปได้มมือหน่ะมือหน่ะมือขาเลย

โอ้เก่งแค่นี light, ่ตีท้ okay. Okay, no. ายเลยนี่เอาอะชีมาเอาหนิม่ะชีมาเอานหนเนี่ยอะไรเกี่ยวพี่เกี่ยวพี่โอเคน้องเฟยพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเด้อพิถ่านกันเนาะยังเป็นยัง เต้น,นอะไรบ้ยป่ะปิดห่างกันเถอะดึกแล้วเนาะค่อยๆค่อยๆรอกค่อยป่ะเอาเงินปิดห่างกันเลยเพื่อพี่น้องเนาะปิดเลยเลิกแล้วเนาะเกิบนี่กลับไปเรื่อยๆพระแม่พี่น้องขอบุญขอบคุณเบิดสุข,ขสุขชนคือเก่านี่นอนเพลอนสามสาวสี่สาวเหมือนนี่สบายดีก็น,น้องมิวรี่น้องมิว สวัสดีค่ะรถมาดูฮะอ๋อตางามแท้นีน่เบิง้งฮะมีไฟคือกันบ้าโลกตัวนี้เบิง้งฮะอ่ามีคือกันแต่ไฟมันตายแล้วเนาะไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องน้องมีเอ้ยไปเลยใช่ใช่เบิง้งค่ะเบิงบ้งบฮะไม่สิเปิดไฟเห็นไหมไม่สิเปิดไฟสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สบายดีจ้ามาดูสบายดีบอกแม่อแม่ที่ปิดไฟนี่เมาก่อน